สวัสดีครับสำหรับยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกานี้ให้ความสำคัญมากเพราะว่าเป็นแหล่งพลังงานน้ำมันและก็ก๊าซซึ่งก็มีผลกับเศรษฐกิจของโลกในภาพรวมนะครับความเป็นจริงแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ผลิตน้ำมันอันดับหนึ่งของโลกทีเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปเอาน้ำมันในตะวันออกกลางแคนาดาอังกฤษก็ผลิตน้ำมันได้ซึ่งคนส่วนมากเข้าใจว่าตะวันตกเข้าไปในตะวันออกกลางเพราะว่าผลประโยชน์จากน้ำมันนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าน้ำมันเป็นตัวแปรของตะวันออกกลางแม้กระทั่งรัสเซียเองก็เป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันและก็ก๊าซไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะไปเอามาจากตะวันออกกลางอันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับแต่ว่าความสำคัญของน้ำมันในตะวันออกกลางก็คือคนที่ใช้ส่วนมากเนี่ยเป็นประเทศในเอเชียเพราะว่าระยะทางในการขนส่งใกล้กว่าไปเอามาจากยุโรปหรือว่าสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งมันจะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตมีผลกับเศรษฐกิจและเศรษฐกิจของเอเชียก็มีผลกับเศรษฐกิจของโลกโดยภาพรวมนะครับการถ่วงดุลอำนาจในตะวันออกกลางจึงจำเป็นถ้าเราคิดเล่นๆนะครับถ้าประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยรวมตัวกันซึ่งก็พยายามอยู่แล้วนะครับในชื่อของโอเปกจำกัดการผลิตน้ำมันโกงราคาตามใจเนี่ยประเทศที่ได้รับผลกระทบสุดก็คือเอเชียนะครับราคาน้ำมันจะแพงมากประเทศในเอเชียหาเงินมาได้เนี่ยก็ไปหมดกับการซื้อน้ำมันนะครับเศรษฐกิจในภาคอื่นก็ไม่โตหรือว่าโตช้านั่นเอง ซึ่งประเทศในยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาไม่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันเพราะว่าเขาผลิตเองได้นะครับแต่ว่าจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจในภาคอื่นเพราะกำลังซื้อจากเอเชียจะหมดไปกับการซื้อน้ำมันเป็นส่วนมากแล้วนะครับการเข้าไปของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางโดยเฉพาะในซาอุดีเป็นผลทำให้การรวมตัวกันโก่งราคาน้ำมันทำได้ยากขึ้นนะครับทำให้มีการผลิตน้ำมันเนี่ยออกมามีปริมาณเพียงพอมีราคาที่พอจะทำให้เศรษฐกิจโลกเดินหน้าต่อไปได้อันนี้มองอีกมุมนะครับแอดมินไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับสหรัฐอเมริกาทุกเรื่องแต่ทำความเข้าใจนะครับนั่นทำให้ประเทศในตะวันออกกลางซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยไม่พอใจเท่าไหร่โดยเฉพาะอิหร่านนะครับแต่ก่อนอิหร่านก็เป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าหลังจากที่ปฏิวัติอิหร่านแล้วนะครับก็เป็นศัตรูกันอย่างชัดเจนอิหร่านถือไพ่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเป็นทางผ่านทางขนส่งน้ำมันก็คือช่องแคบเออร์มุสนะครับฝั่งตรงข้ามช่องแคบเออร์มุสก็จะคือ UAE หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นทำให้สหรัฐอเมริกาต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ UAE นะครับไม่งั้นถ้าอิหร่านรวมตัวกันกับ UAE ได้ปิดช่องแคบเออร์มุสก็ปั่นป่วนทั้งโลกแล้วครับการคว่ำบาตรการซื้อขายอาวุธของอิหร่านหมดอายุไปแล้วนะครับนั่นทำให้อิหร่านเนี่ยซื้ออาวุธจากรัสเซียกับจีนได้ก็จะทำให้อิหร่านมีศักยภาพมากขึ้นในช่องแคบเออร์มุสสหรัฐอเมริกาสนับสนุน UAE มากขึ้นนะครับทั้งการขายยุทโธปกรณ์ให้เครื่องบิน f-35 ด้วยนะครับตั้งฐานทัพสหรัฐอเมริกาใน UAE ด้วยเพื่อป้องกันการปิดช่องแคบเออร์มุสถ้า UAE รวมตัวกับอิหร่านได้นะครับ ความพยายามของสหรัฐอเมริกาในการคว่ำบาตรการซื้อขายอาวุธของอิหร่านต่อไปนี่ไม่เป็นผลแล้วละครับ นั่นทำให้ภัยคุกคามจากอิหร่านเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งภูมิภาค ถ้าอิหร่านมาป่วนเรื่องน้ำมันเนี่ยโดยการปิดช่องแคบเออร์มุส นอกจากเศรษฐกิจโลกจะปั่นป่วนแล้วนะครับ เศรษฐกิจไทยนี่โดนหนักนะครับ ค่าขนส่งแพงขึ้น ราคาสินค้าแพงขึ้น ราคาพลังงานแพงขึ้น รายได้เท่าเดิมหรือว่าน้อยกว่าเดิมนะครับ คนรวยๆนี่ไม่เท่าไหร่แล้วครับ แต่ว่าชาวบ้านอย่างเราเนี่ยจะโดนหนักอาวุธที่น่ากลัวของอิหร่านอย่างหนึ่งก็คือโดรนแบบ stealth นะครับที่จะใช้ในการโจมตี เพราะตอนนี้อิหร่านยังไม่มีเครื่องบินใหม่นะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะวาง f-35 แล้วก็ f-22 Raptor ใน UAE นะครับแต่ถ้าจะใช้ f-35 แล้วก็ f-22 เนี่ยมาบินลาดตระเวนทุกวันค่าใช้จ่ายนี่สูงมากและก็สูงเกินไปนะครับที่จะมาสู้กับโดรนของอิหร่าน เรื่องนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหาทางออกล่าสุดแล้วนะครับโดยการใช้ fa-18 Super Hornet ของกองทัพเรือ โดยมีการติดตั้ง irst นะครับ หรือว่า Infrared Search and Track ก็คือเซ็นเซอร์ค้นหาแล้วก็ล็อกเป้าด้วยความร้อนนั่นเองนะครับ นี่คือครั้งแรกของ Super Hornet ที่มีการติดตั้ง irst นะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่วนมากไม่มี irst นะครับ ผิดจากฝั่งรัสเซียที่มี irst ทุกลำนะครับ การตรวจจับความร้อนจำเป็นในการตรวจจับอากาศยานที่เป็น stealth นะครับ เพราะว่าเรดาร์เนี่ยตรวจจับโลหะได้ยากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ความร้อนจากเครื่องนี่แหละครับ จะตรวจจับได้ง่ายกว่า อันนี้ไม่น่าเชื่อว่า irst เนี่ยจะเป็นเรื่องใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับ โดยจะนำมาติดกับ Super Hornet ที่ใช้เรือนิมิตและก็ Gerald R. Ford นะครับ เพื่อใช้ในการลาดตระเวน นอกจาก irst แล้วนะครับ Super Hornet เนี่ยก็ยังจะได้เรดาร์แบบ AESA ใหม่ด้วย ซึ่ง irst นี่แหละครับจะตรวจจับ stealth ได้ดีขึ้น ดีกว่าเรดาร์รุ่นก่อนนะครับ นั่นทำให้โดรนของอิหร่านเนี่ยทำงานได้ยากขึ้นในตะวันออกกลาง สิ่งที่เราไม่รู้หรือว่ารู้น้อยมากก็คืออุปกรณ์ irst ตัวนี้นะครับ เครื่องบินของรัสเซียเนี่ยใช้มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่มิก 31 จนถึงsu-57 เครื่องบิน stealth ทั้งsu-27 มิก 29 su-30 su-33 su-35 มิก 35 นะครับ หรือแม้กระทั่งyak-130 ก็มี irst นะครับ ส่วนเครื่องบินของสหรัฐอเมริกานอกจาก Super Hornet ที่เพิ่งติดตั้งให้แล้วนะครับ ก็จะมี F-15SA ของซาอุดี F-15QA ของกาตาร์ F-15EX แล้วก็ F-35 นะครับ นอกนั้นไม่มีนะครับ แม้กระทั่งมหาเทพอย่าง F-22 Raptor หรือว่า Super มหาเทพอย่าง F-16 Viper ต่อไปในอนาคตนะครับ irst เนี่ยคงจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา เหมือนกับถุงลมคู่หน้าของรถยนต์แน่ๆนะครับ การติดตั้ง irst ให้กับ Super Hornet ในครั้งนี้ของสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นการเตรียมตัวและก็เพิ่มความสามารถในการตรวจจับให้กับเครื่องบินของกองทัพเรือ เพื่อเตรียมพบกับโดรน stealth ของอิหร่านนะครับ ที่คาดว่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น รวมถึงเครื่องบินใหม่ของอิหร่านนะครับ ที่กำลังจะมาอย่าง J-10C อันนี้น่ากลัวมากนะครับ จนถึงsu-57 เรื่องการเสริมทัพของอิหร่านก็น่ากลัวนะครับ เพราะเหตุนี้เองสหรัฐอเมริกาจึงให้ความสำคัญกับ UAE โดยการขาย f-35 ให้นะครับ ในอนาคตเนี่ยอาจจะขายให้กับกาตาร์แล้วก็ซาอุดีด้วยเพื่อคานอำนาจกับอิหร่านนะครับ ความคิดของแอดมินนะครับขาย f-35 ให้กับ UAE ก็จริงนะครับ แต่ว่านักบินเนี่ยก็จะใช้นักบินของสหรัฐอเมริกาซะเป็นส่วนมาก อาจจะมีนักบินท้องถิ่นบ้าง แต่ต้องใช้เวลาฝึกอีกนานนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของตะวันออกกลางกับยุทธศาสตร์ หรือว่าภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาในบริเวณนั้นนะครับ ถามว่าโดรนของสหรัฐอเมริกาในบริเวณนั้นมีไหมก็มีเยอะแล้วครับ แต่ว่าการใช้ Super Hornet เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่า อาวุธเยอะกว่า ฝีมือดีกว่า แล้วก็อยู่ใกล้กว่าด้วยนะครับบนเรือบรรทุกเครื่องบินสำหรับเรื่องราวในตะวันออกกลางก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสหรัฐอเมริกาถอยไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเบื้องลึกแล้วเนี่ยชาติอาหรับทุกชาตินะครับมีความร่วมมือกันใต้ดิน แค่แสดงออกมาไม่ได้มากเท่านั้นเอง